ต้อนรับวันสงกรานต์ด้วยรถ TOYOTA HILUX REVO จำนวน 100 คันในสต็อกนะครับ คันนี้นะครับเป็น TOYOTA HILUX REVO ปี 18 ราคาเปิดอยู่ที่ 498,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 7,000 บาท สิทธิพิเศษนะครับ เดือนนี้ออกรถกับเรานะครับ แถมฟรีโปรโมชั่นช่วยผ่อนนานสุด 6 เดือนเดือนละ 3,000 บาท เดี๋ยวเราไปดูกันว่าภายในเครื่องและภายในเป็นไงกันบ้างครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกัน ส่วนของเครื่องยนต์นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบขนาด 2.4 นะครับ พร้อมกับระบบเบรก ABS ด้านหน้าพร้อมกับกระจังหน้าแบบโครเมียมและไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ ล้อเป็นล้อขอบ 16 อัลลอยจากโรงงาน ส่วนของภายในเป็นโทนสีดำเบาะผ้ากำมะหยี่พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power มาพร้อมกับโหมด Eco Mode และ Power Mode 5 สปีด พร้อมกับวิทยุและแอร์ปรับแบบอัตโนมัติ อย่าลืมนะครับคิดจะออกรถกับเราคิดถึง NL AUTOCAR โปรโมชั่นเดือนนี้นะครับออกรถก่อนสงกรานต์ย้ำแล้วนะครับว่ามีโปรโมชั่นช่วยผ่อนนานสุด 6 เดือนเดือนละ 3,000 บาท สิทธิพิเศษนะครับมีไฟแนนซ์บริการทุกจังหวัดและส่งรถทั่วประเทศไทย ฟรีค่าบริการต่างๆ เช่น ค่าจัดค่าโอนดำเนินการภาษีและประกัน สนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0933999291 เซโก้นะครับขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ